I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh,
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่บริสุทธิ์ใจเจอร์เก้นคล็อปให้เหตุผลหนุนเปลี่ยนตัว 5 คน สมเหตุสมผล เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลยืนยันสนับสนุนให้มีการเปลี่ยนตัวได้ 5 คน ไม่ใช่เพราะเพื่อทีมใหญ่ได้เปรียบ แต่เพื่อประโยชน์ของนักเตะที่จำเป็นต้องเจอกับอาการบาดเจ็บเพราะโปรแกรมที่แน่นเอียดในการแข่งขันซีซั่น 2020-2021 เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดใจถึงผลดีในการเปลี่ยนตัวได้ถึง 5 คนในการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระบุเป็นเรื่องที่มีประโยชน์อย่างมากเพราะทำให้นักเตะมีสภาพร่างกายที่ไม่อ่อนล้ามากจนเกินไป เดอะเรดนะครับเป็นหนึ่งในสโมสรที่ออกโรงสนับสนุนในการทบทวนเกี่ยวกับแนวคิดการเปลี่ยนตัวได้ 5 คน ที่จะมีการประชุมร่วมกับพรีเมียร์ลีกในวันพฤหัสบดีที่ 3 กันยายนนี้ หลังจากการที่มีผลโหวตในช่วงต้นเดือนสิงหาคมระบุว่ามี 13 ทีมที่ต้องการให้กลับมาใช้การเปลี่ยนตัว 3 คนเหมือนเดิม ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีและอาร์เซนอลคาดว่าอยู่ในกลุ่มที่ 7 ทีมนะครับที่อยากใช้กฎใหม่โดยในเรื่องนี้เจอร์เก้นคล็อปยืนยันว่าสนับสนุนการเปลี่ยนผู้เล่นได้ถึง 5 คน ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของทีมใหญ่แต่เพื่อให้นักเตะไม่ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บเนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่นมากๆในฤดูกาลนี้ ผมรู้ว่าคงมีการพูดคุยกันอีกครั้งเพราะมันจะทำให้พวกทีมใหญ่ได้เปรียบผมไม่อยากถกเถียงในประเด็นนี้ผมไม่ต้องการความได้เปรียบจากการแข่งขันอะไรทั้งนั้นเรามี 38 เกมในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งต้องใช้เวลาสั้นกว่าเดิมถึง 4 สัปดาห์ในฤดูกาลนี้นั่นคือทั้งหมดที่อยากจะพูดและเท่าที่ผมทราบมาในการแข่งขันรายการอื่นๆมันก็จะเยอะแบบนี้เหมือนกันนั่นหมายความว่าจะต้องมีอะไรหลายๆอย่างอย่างที่จะต้องเข้ามาช่วยแต่ผมสามารถนึกภาพออกว่าทีมอื่นๆที่จะมองเห็นความแตกต่างเหล่านี้แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการได้เปรียบ ผมมองเรื่องนี้จากเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาตอนที่เราต้องลงเล่นในช่วง 9 เกมสุดท้ายซึ่งเราต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ในฤดูกาลปัจจุบันแน่นอนว่านี่เป็นแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับนักฟุตบอลและเรื่องของระดับฟอร์มการเล่นด้วยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจในเรื่องเหล่านี้อดีตเทรนเนอร์เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กล่าวทิ้งท้ายนะฮะ โหดกว่าฮาลันด์ หงส์ผีเปิดศึกล่าตัวว่าที่หอกซูเปอร์สตาร์คนใหม่ของเรดบูลซัลซ์บวร์ก สู้กันยันตลาดนะครับสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลที่ล่าสุดมีข่าวว่าดันไปแอบปิ๊งแค่คนเดียวกันแบบไม่ได้ตั้งใจซึ่งก็คือกองหน้าดาวรุ่งฟอร์มโหดคนใหม่ของเรดบูลซัลซ์บวร์กที่ว่ากันว่าจะกลายเป็น world class ได้ในอนาคตได้ไม่ยาก เดลิเมลนะครับสื่อชื่อดังแห่งแดนผู้ดีตีข่าวรายงานมาว่า ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2ทีมยักษ์ใหญ่ของศึกพรีเมียร์อังกฤษเตรียมที่จะเปิดศึกสงครามสู้กันในตลาดการนักเตะอย่างเต็มตัวหลังไปอับเล่งแนวรุกคนเดียวกันณเวลานี้นั่นก็คือกองหน้าดาวรุ่งของสโมสรเรดบูลซัลซ์บวร์กในศึกฟุตบอลลีกออสเตรียโดยคาดการณ์กันว่าจะมีการยื่นข้อเสนอขอตัวมาร่วมทัพในอีกเร็วๆนี้ ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาซัลซ์บวร์กก็เป็นทีมที่สร้างซูเปอร์สตาร์หน้าใหม่ขึ้นมาได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นซาดิโอมาเน่ นาบีเกตา ทาคุมิ มินามิโนะ อวันฮีซาน เอลิงส์ เบลฮาแลนด์และอีกหลายๆคนซึ่งล่าสุดทุกคนต่างก็พูดถึงแพทสัน ดากาซึ่งเป็นกองหน้าดาวรุ่งชาวแซมเบียที่เริ่มก้าวขึ้นมาระเบิดฟอร์มได้อย่างสุดยอดและน่าประทับใจโดยเฉพาะเกมอุ่นเครื่องที่เจ้าตัวเหมา2ประตูพาทีมเสมอกับหงส์แดงไป 2-2 สำหรับดาก้านั้นนะครับปัจจุบันอายุเพียงแค่ 21 ปีโดยกระซวกตะข่ายไปถึง 24 ประตูจาก 31 เกมไปเมื่อซีซั่นที่แล้วกับซัลซ์บวร์กและก็ขึ้นครองแชมป์ลีกออสเตรียโดยมีรายงานนะครับว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเบื้องต้นให้พิจารณาที่ 20 ล้านปอนด์ซึ่งคาดกันว่าจะถูกปฏิเสธอย่างแน่นอนเนื่องจากยอดทีมจากออสเตรียนั้นน่าจะต้องการค่าตัวในระดับที่ไม่ต่ำกว่า 30 ล้านปอนด์นะฮะ ทีมลีกทูเซ็นมือเก่าดาวรุ่งที่ถูกปล่อยตัวจากหงส์แดง โคเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมในลีกทูของอังกฤษนะครับก็ได้เซ็นสัญญาชามาร์จอสนะฮะนายประตูเด็กบ้านของลิเวอร์พูลไปเฝ้าเสาด้วยสัญญา 2 ปีด้วยกัน จอสในวัย 22 ปีถูกปล่อยจากลิเวอร์พูลหลังหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาโดยอยู่กับลิเวอร์พูลมานานถึง 13 ปีเลยทีเดียวตอนนี้ได้ทดสอบฝีเท้ากับโคเชสเตอร์มานานแล้วในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาก่อนที่จะสร้างความประทับใจและก็ได้เซ็นสัญญา 2 ปีร่วมทัพโคเชสเตอร์สำหรับจอร์จยังไม่เคยลงเข้าเสาให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลชุดใหญ่เลยนะครับก่อนหน้านี้ก็ถูกยืมตัวมาตลอดและเคยสร้างชื่อฮือฮาในเกมปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลเมื่อเจอร์เก้นคล็อปส่งเขาลงเล่นในนักเตะตัวสำรองในสนามทั้งที่เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนื่องจากตอนนั้นนักเตะภายในทีมได้รับบาดเจ็บ และไม่มีตัวเปลี่ยนที่เป็นเอาท์ฟิลด์เหลืออยู่แล้วนะครับก็เลยส่งเจ้าหนูคนนี้ลงเล่นนะฮะโอ้โหก็ยินดีด้วยนะครับได้สัญญาอาชีพ2 ปีนะครับไปสู่โคเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อ่อยเต็มที่สื่ออิตาเลียนลือหนักเอเย่นต์มาเน่เปิดโต๊ะเจรจากับบาร์เซโลนา มีรายงานนะครับว่าเอเย่นต์ส่วนตัวของซาดิโอมาเน่กองหน้าของลิเวอร์พูลทีมในศึกพรีเมียร์อังกฤษได้ทำการติดต่อไปยังโรนัลด์คูมันและบาร์เซโลนาเพื่อเสนอนักเตะของตนให้พิจารณาตามรายงานจากตุโต้เมกโตเว็บมีการคาดการณ์กันว่าหากบาร์เซโลนาต้องเสียลีโอเนลเมสซี่ไปในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาก็ได้เล็งดาวยิงวัย 28 ปีของหงส์แดงลิเวอร์พูลเอาไว้เพื่อเป็นตัวแทนในการไล่ล่าตะข่ายในถิ่นแคมป์นูโดยเจ้าตัวมีความสนิทสนมกับโรนัลด์คูมันอยู่แล้วหลังจากที่เคยร่วมงานกันที่เซาแธมป์ตัน ล่าสุดสื่ออิตาเลียนก็ได้ระบุว่าเอเย่นต์ของมาเน่ได้มีการติดต่อไปยังกุนซือชาวดัตช์และบาร์เซโลนาว่ากองหน้าทีมชาติเซเนกัลของพวกเขาให้ความสนใจในการย้ายไปเล่นในสเปนในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยดาวยิงวัย 28 ปียังไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทางหงส์แดงได้ตลอด 6 เดือนที่มีการเจรจากันนะครับโดยเชื่อกันว่าเขาพร้อมจะเปิดโอกาสในการพิจารณาทางเลือกอื่นๆอีกด้วยโดยคาดการณ์กันว่าหากบาร์เซโลนาต้องการตัวมาเน่พวกเขาจะต้องทุ่มเงินกว่า 120 ล้านยูโรหรือประมาณ 107 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ นับหนึ่งเจอร์เก้นคล็อปหนุนมินามิโนะช่วยลิเวอร์พูลแกร่งขึ้นหลังจากปลดล็อกประตูแรกได้สำเร็จ เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดเชื่อว่าทาคุมิ มินามิโนะจะสามารถช่วยให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นได้หลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งยิงประตูแรกของตัวเองได้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตามการรายงานจาก This is Anfield ทาคุมินะครับย้ายมาจากเรดบูลซัลซ์บวร์กเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควรและยังไม่สามารถยิงประตูได้ก่อนที่จะมาทำสำเร็จในเกมพบกับอาร์เซนอลแม้ว่าหงส์แดงจะต้องพ่ายแพ้ในการดวลจุดโทษก็ตาม โดยนายใหญ่ชาวเยอรมันได้กล่าวถึงสตาร์แดนประดิบหลังจบเกมเอาไว้ว่า มันสำคัญสำหรับเขาและสำคัญสำหรับพวกเราเช่นเดียวกันเพราะนี่เป็นสิ่งเดียวที่ยังขาดหายไปนับตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทีมกับเราก่อนหน้านี้เขาก็ทำประตูไม่ได้เลยแต่เกือบที่จะทำสำเร็จมาแล้วหลายครั้งซึ่งมันช่วยได้แน่นอนตอนนี้เขากำลังเข้าที่เข้าทางผมคิดว่าทุกคนก็ได้เห็นแล้วตอนที่ถูกเปลี่ยนตัวลงสนาม เขาสามารถสร้างอิมแพคได้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงเซ็นสัญญาดึงมินามิโนะมาร่วมทีมมันง่ายมากที่จะพูดแบบนั้นแต่ผมก็ไม่อยากจะไปโยนความกดดันใส่เขาหลังจากที่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงปรีซีซั่นซึ่งได้เห็นชัดเจนนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนั้นเลยเจเก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 31 สิงหาคมนะครับส่วนในรายของเตโก้คันตรานครับก็ใกล้จะปิดดีลแล้วนะฮะตอนนี้นักเตะรอเพียงแค่ลิเวอร์พูลไปซื้อตัวเท่านั้นเองนะฮะเจ้าตัวก็นั่งขาไขว่ห้างรอลิเวอร์พูลของพวกเราอยู่นะครับส่วนณตอนนี้ลิเวอร์พูลก็กำลังเจรจากับทางไบเยิร์นมิวนิกนะครับตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าทางของหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้วนะครับเหลือเพียงแค่บอร์ดบริหารเท่านั้นที่จะ ให้เงินเจอร์เก้นคล็อปไปซื้อนะครับส่วนเจอร์เก้นคล็อปเองแน่นอนอยู่แล้วอยากจะได้แฟนๆก็เห็นลิเวอร์พูลลงเล่นในแมตช์ล่าสุดที่เป็นศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับเห็นนะครับว่ากองกลางตัวสร้างสรรค์เกมเราขาดอยู่นะครับนั่นแหละคือจิ๊กซอว์สำคัญเลยนะครับสำหรับติอาโก้ อัลคันตาร่าขอให้ได้ทีเถอะนะฮะรับรองว่าจวดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe 2 ช่องทางนะครับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้นะฮะพวกท่านจะได้รับข่าวสารลิเวอร์พูลในทุกๆวันเช้าถึงเย็นเลยนะครับชมกันอย่างเต็มอิ่มก็ติดสถานการณ์ไปด้วยกันและเชียร์หงส์แดงไปด้วยกันนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart, glue me together and tear me apart. Your story.